ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับช่วง Tips Talk เช่นเคยค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่นอกจากอโปจะชอบมากๆแล้ว คุณผู้ชมก็น่าจะชื่นชอบด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะ เราจะมีคำถามที่น่าสนใจนะคะ ที่ส่งมาโดยผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่จะให้ LINE Certified Coach ของเราเป็นคนตอบคำถามให้ นอกจากธุรกิจต่างๆ แบรนด์ต่างๆ ที่ส่งคำถามมาให้เราแล้วนะคะ ผู้ประกอบการท่านอื่นๆ ที่รับชมกันอยู่ก็ยังจะได้คำตอบดีๆนะคะ แล้วก็ยังมีเทคนิคดีๆ ให้กับทุกๆท่านได้นำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณกันด้วยค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆของเราค่ะ ก็สามารถติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ แอท ไลน์ บิซ ที เอช หรือว่าจะเป็นในช่องทางของเว็บไซต์ค่ะสำหรับเว็บไซต์นะคะ ไลน์ ฟอร์ บิสเนส ดอท คอม นั่นเองค่ะ และสำหรับในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นการตอบคำถามกันเลยกับช่วง Tips Talk นะคะ ใน อี พี นี้เนี่ยอโปก็อยู่กับ LINE Certified Coach ค่ะ ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโค้ชมิวค่ะ คุณกฤษดาโรจนะโสพลดิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้โค้ชมิวแนะนำตัวทักทายคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับผมมิวนะครับกฤษดาโรจนะโสพลดิตนะครับ LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ นะครับ Aho Academy สถาบันพัฒนาทักษะการตลาดออนไลน์ครับผม
ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตรบกวนโค้ชมิวมาตอบคำถามให้เรา
ครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะโค้ชเราก็มีคำถามค่ะที่ส่งมานะคะ วันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์เกี่ยวกับชุดออกกำลังกายสำหรับคุณผู้หญิง ซึ่งแบบแบรนด์นี้เขาดีไซน์น่ารักมาก ชื่อแบรนด์ว่า Weekend Wonder Active ค่ะ ส่งคำถามมานะคะ จะให้โค้ชรบกวนตอบไขข้อข้องใจให้เราสักนิดนึงเขาถามมาว่าอยากจะรู้ว่าทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเพิ่มเพื่อนเราได้เยอะๆบ้าง เพราะว่าแบรนด์ของเขาเองเนี่ยมีผู้ติดตามทางโซเชียลมีเดียอื่นๆเนี่ยเยอะ แต่ว่าอัตราของลูกค้าที่เข้ามาเพิ่มเพื่อนใน LINE Official Account ยังมีน้อยอยู่ โค้ชมีคำแนะนำหรือว่ามีเทคนิคยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คำแนะนำนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือว่าหลายคนเข้าใจว่า LINE Official Account เป็นการตลาดเชิงลับ ก็คือต้องรอให้ลูกค้าแอด ไลน์เข้ามาก่อนถึงจะปิดการขายได้ นั่นเลยเป็นเหตุผลข้อสำคัญที่ทำให้คนติดตามของเราน้อย แต่วันนี้ LINE พัฒนาตัวเองขึ้นมาสามารถเป็นการตลาดเชิงรุกได้นะครับ โดยการลงโฆษณาบน LINE หรือ LINE Ad Platform นั่นเองนะครับ LINE Ad Platform เนี่ยวัตถุประสงค์ที่ผมจะแนะนำก็คือวัตถุประสงค์ที่เรียกว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ ทางแบรนด์สามารถกำหนดวัตถุประสงค์เพิ่มเพื่อน ระบุกลุ่มเป้าหมาย อายุ ความสนใจ เพศนะครับ โดยที่โฆษณาเนี้ยจะไปขึ้นตาม LINE Today LINE ที วี LINE Timeline นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วทางแบรนด์สามารถปิดการขายผ่าน LINE ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่เล่น LINE เนี่ยปัจจุบันเนี่ย สูงมากถึง สี่สิบ กว่าล้านคนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ขอขยายความเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการลงโฆษณาเพิ่มเพื่อนนะครับ ปัจจุบันลงได้ด้วยกัน สอง วิธี วิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือลงผ่านหลังบ้านนะครับ manager dot line dot biz ฟีเจอร์ที่เรียกว่าโฆษณาเพิ่มเพื่อนนะครับ เงื่อนไขของมันก็คือเราต้องเป็นบัญชีรับรองหรือโล่สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็มีงบที่จำกัดนะครับ ส่วนวิธีที่สองคือลงผ่าน LINE Ad Platform นะครับ การลงผ่าน LINE Ad Platform เนี่ยคุณก็สามารถตั้งค่าได้ลึกมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าคุณสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นฐานลูกค้าหรือผู้ติดตามผ่าน LINE Official Account ได้ และนำข้อมูลเหล่านั้นมา Look Alike ต่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สอง วิธีสำหรับการลงโฆษณาวัตถุประสงค์ที่เรียกว่าเพิ่มเพื่อนครับ
อืมเพราะว่าน่าจะเป็นวิธีที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเจ้าของธุรกิจนะคะ Weekend Wonder Active ที่ส่งคำถามมาให้เรา อันนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทำโฆษณาก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางทางไลน์อย่างที่โค้ชได้แนะนำไป อันนี้ก็
ครับ
น่าจะตอบโจทย์ก็คือเป็นการตลาดทั้งเชิงรุก แล้วก็พร้อมที่จะเพิ่มยอดขายด้วยไปพร้อมๆกันสะดวกมากๆเลยทีนี้เนี่ยอยากจะให้โค้ชแนะนำต่อนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะแล้วมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการยิงโฆษณาแนะนำแบรนด์เนี่ยให้เพื่อนๆเขาสนใจโฆษณาของเรายังไงบ้างไหมคะ
ครับ ครับ อือฮึครับ ผมขอแนะนำเป็นการลงโฆษณาที่เรียกว่า Look Alike นะครับ หรือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ การทำงานของ Look Alike เนี่ยน่าสนใจมาก ก็คือว่าโฆษณาบน LINE หรือเรียกว่า LINE Ad Platform เนี่ยเขาได้เชื่อมโยงฐานข้อมูลของ LINE โอ เอ หรือ LINE Official Account นั่นเอง สามารถทำให้เจ้าของแบรนด์ใช้ข้อมูลที่อยู่บน LINE Official Account ได้ ยกตัวอย่างเช่น Chat Tag แบรนด์ติด Chat Tag ของลูกค้าสามารถนำข้อมูล Chat Tag ตรงนั้นน่ะมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายเพื่อลงโฆษณาได้ สามารถใช้เบอร์โทร สามารถใช้อีเมล หรือข้อมูลต่างๆที่ทางแบรนด์เนี่ยมีอยู่แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นมาใส่เพื่อสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน เพื่อจะนำกลุ่มนี้มาลงโฆษณาเพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ที่มีความคล้ายคลึงกับกลุ่มลูกค้าของเรานั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือหลังจากที่เราสร้างกลุ่มเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทดลองหรือทดสอบในการลงโฆษณา ผมแนะนำในส่วนของแบรนด์ Weekend Wonder Active นะครับ ผมแนะนำให้ลองสร้างเป็นรูปภาพหลายรูป หรือเรียกว่า คอลเลกชัน หลายหลายแบบนะครับ แล้วลองลงโฆษณา และที่สำคัญสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ หลังจากลงโฆษณาแล้วเราก็ต้องมอนิเตอร์แล้วก็วัดผลลัพธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคและวิธีการที่ผมแนะนำสำหรับการลงโฆษณาที่เรียกว่า Look Alike ครับ
อื มอย่างที่เมื่อกี้โค้ชบอกไปอันนี้โปเข้าใจถูกไหมคะสมมติว่าเอ่อแบรนด์หรือว่าธุรกิจเนี่ยเขาติด chat tag ไว้
ครับ
สมมุติว่าเอ่อเป็นลูกค้าที่สนใจสินค้าอยู่ใกล้สาขาสมมุติเป็นสีลม และทีนี้การที่เราลงโฆษณาบน LINE Ad Platform ไว้เราก็สามารถกรุ๊ปพื้นที่หรือว่าระบุพื้นที่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาลิงก์กันตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแท็กที่เราติดเนี่ยเราติดแท็กแบบไหน ติดลูกค้าที่ซื้อประจำติดลูกค้าที่เป็นผู้หญิง
อืม
ติดลูกค้าซื้อกางเกงขาสั้น ติดแท็กลูกค้า วี ไอ พี ยกตัวอย่างเช่น เราติดแท็กลูกค้า วี ไอ พี สักจำนวนหนึ่ง เรานำข้อมูลที่ติดแท็ก ลูกค้า วี ไอ พี นำข้อมูลเหล่านั้นมาหากลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันหรือ lookalike เราจะได้คนที่คล้ายกับลูกค้า วี ไอ พี ของเรา
อ๋อ
นำมาลงโฆษณา อ่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นจุดเด่นของ LINE Ad Platform นะครับที่ทางแบรนด์ที่ใครใช้ในส่วนของ LINE Official Account อยู่แล้วเนี่ยสามารถต่อยอดตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับ
เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกเยอะเลย
ใช่ก็
ได้เป็นฝูง
<laughs> เพราะปกติบางทีการใส่ความสนใจอย่างเนี้ยบางทีเราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่รู้นะว่าลูกค้าของเราจะต้องความสนใจนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเรามี คนติดตามผ่าน LINE Official Account เยอะๆนะครับเราสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์ต่อยอดได้อีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับเราก็จะเห็นภาพว่าแทนที่เราจะรอแค่ลูกค้า add ไลน์มาอย่างเดียวเนี่ย เราก็สามารถทำการตลาดเชิงรุก ลงโฆษณาเพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้า แล้วเมื่อได้ลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามา ก็นำไป lookalike เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืมหืมครบถ้วน
ครับ
มากๆเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆ
ครับ
ซึ่งท่านผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะคะ อาจจะยังไม่เคยทราบในมุมมองนี้มาก่อนบางท่านเนี่ยอาจจะใช้งาน
ครับ ครับ
LINE Official Account ในการปิดการขายอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วคุณก็สามารถทำการตลาดได้ด้วยผ่านทาง LINE Ad Platform นั่นเองนะคะก็เป็นความคุ้มค่าที่อยากจะให้ได้ทดลองจริงๆ
ครับ
รวมถึงสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะรู้จักการทำงานของ LINE Ad Platform เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเนี่ย สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ line for business dot com ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์ขึ้นไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้
ครับ ครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะโค้ชได้มาตอบคำถามให้กับเราไขข้อข้องใจให้กับทางแบรนด์ที่ส่งคำถามให้กับเรานะคะ กับ Weekend Wonder Active ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ประกอบการท่านอื่นๆด้วยที่ได้มาฟังกันในวันนี้ได้มาชมกันในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชมิวมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในช่วง Tips Talk ของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการท่านใดที่อยากจะส่งคำถามมาเหมือนทางแบรนด์ Weekend Wonder Active บ้างก็เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากจบรายการนะคะ พิมพ์คำว่า Biz Talk ค่ะ ส่งมาที่ LINE ของเรานะคะ ที่ at line bizth ค่ะ เขาจะมีแบบฟอร์มเด้งกลับไปหาคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถกรอกคำถามแล้วก็ส่งมาได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใน อี พี ต่อๆไปค่ะ เราจะมีคำถามจากผู้ประกอบการจากแบรนด์ใด ที่จะมาไขข้อข้องใจรวมถึงยังจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ให้ได้ติดตามกันในรายการของเราอย่างแน่นอน ก็อย่าลืมรับชมแล้วก็ติดตามรายการดีๆของเรากันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ